สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่องแฮปปี้พริกไทยแลนด์นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็ลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะน้ำพูน้ำพูสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะกินเมี่ยงกันนะคะ
เมี่ยงอะไร
เมี่ยงไก่
ไหนขอดูไก่หน่อย
ไก่ไข่ไข่ไก่
โอ้โห เป็นตัวเลย
มีใครมากินด้วย
มีใครมากินบ้างคะวันนี้
มีใครมากินด้วย
มีย่ากับยายแล้วก็ปู่
อ่า
อืม
จับ
เออ
ด้วย
ปู่
เออ
ปู่กินอะไร ปู่กินแกงปลา
ปู่กินปลา
อ่า
กินแกงปลา
เออย่ากิน เมี่ยง อร่อยจังเลย
เอานะพู
มากินกับ
นะพูไปอยู่ตรงนู้นนะพูไปอยู่ตรงนู้นจะได้เข้ากล้อง
นี่นะ ลำโตๆเลย
ไหน
อืม
ดูแม่อืม
ดูย่า
มาเด้อ
อืม อร่อยอืมกินปลาตัวใหญ่อร่อย
อันนี้ขามัน
มาเลยนะ
หึ
ตะกล้อง
ตากล้องถ่ายซื้อ
อย่างหลองอ่ะ
ปลาแม่น้ำพุนะ
เป็นตากล้องถ่ายเฉย
ไม่พูดถ้าเพียไม่พูดมากกินอย่างเดียว
ๆ ข้างหลังก็จะวุ่นวายนิดหน่อย
อืม
ข้างหลังนะกินแล้วข้างหลังนะกินทอดไข่
ครับ
อืม
กินทอดไข่อิ่มแล้วข้างหลังนะ
โอ้ก็กินเอากินเอาไม่พูดอะไรเลย
ยาย
ย่าก็กินเอากินเอาอร่อย
ยายก็กินเอากินเอา
อร่อยวันนี้นะคะแกงอาหาร กินเมี่ยงไก่ อร่อยมากเลย กินกับหลานสาวสุดที่รักมากินบ่อยที่สุดเลย ย่าชอบ แต่ย่าขี้เกียจทำย่าชอบกิน อืม อร่อยมากเลย น้ำจิ้มข้นๆ
ไม่เอาปลาเอามาไม่เสียงตรงนี้
ผักสดๆ อืม
อืม
อร่อย
ไม่กินผักไหม
น่ะ
ไม่เสียงอีโอน
มีแต่เสียงตัวเล็ก
อืม
อืมน่า
อืม
อืม
เอาไปเอามามีเสียงอีโอน
ขอไก่หน่อย
ฮะ
เอาเป็นเนื้ออยู่บ่
อ่าเอามันเนาะ
อร่อยมากเลย
กี่นาทีนี่ฮะ
ถ่ายไปประมาณเจ็ดแปดนาทีก็พอ
พอละมั้ง
อันนี้ฮอด
ยัง
อืมยังบ่หอม
มันก็ได้
ไปฮอดสะ
เพิ่งได้สามนาที
อืมหาได้ฮอดสามนาทีเลย
ว้าย จ้ะไก่หมดก่อนแล้วนี่ฮะ
เออ
เยอะอร่อยจังเลยเห็นไหมคำนี้นะ
นั่นไงทุก
ยาก
กินเลยรอกินตัวที่
คนอ่ะ
เ
สอง
กินครับมากินกินด้วย
อ
อืม
กัน เออ
เออ
อืม
เออแน่แน่
อืม
อืม
ถ่ายมันนะ
แน่
อันนี้เอาไปอุ่นบ้างได้ไหมเนี่ย
แน่
อืมรีบกินรีบกินลูกกินได้อยู่แม่ก็ยังกินเนี่ย
เอามาเต้นเร็วๆๆมาเต้น
ไอ้มันเย็นอ่ะ
ต้องใส่น้ำเดี๋ยวมันก็เป็นแบบนี้เอง
เขาชอบตีนเราเอาตีนไปแล้วนะ
อืม
อืม
ปูไปแล้ว ปูอิ่มแล้ว
ปูไปก่อนปูน่ะเหลือแต่ย่าย่าสู้ตายย่าสู้ตายย่ากิน
บอกเลยว่าวันนี้น่ะ กินผักเยอะจะไม่อ้วน
ว่านะแม่
อืมกินผักไม่อ้วน เราไม่กินผัก
หืม
มันกินผักนิดเดียว
อ๋อ
อยากกินหนังมันอะเอาไม่ได้ มัน
เออกินแค่นั้นแหละ
อ่าไปไหนแล้วไปเรื่อง
มาเด้อมาเด้ออยู่เด้อ
ไปอะไรนะไปอะไรน้องโฟก
ซื้อมาเอส
น้องไปไหนโฟก
ต้องซื้อมาเอสอันนั้นเนาะไก่อันนี้นะเอสโอปิ๊บนะไก่ที่แสบเนาะน่าจะดีซุกไหวเนาะ
อืม ไก่มันโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไก่ไก่กับหมูอะไรแพงกว่ากัน
อันนี้อันนี้มันหอด อันนั้นอยู่บอกมันหอดโหลอยู่บ่ไก่ตัวเนี้ย
มาฮอด
เพราะ
อย่าทำกันเด้ออย่า
อืม
ประมาณนั้นแหละประมาณ
ทำกันเด้อพวกเด้อ
เจ็ดแปดขีด
เคยแบบคือมันหอดโหลซ้ำกัน
จะหากออกนะครับ
โคตรเย็นเลยอ่ะ
นี่บ่ นี่บดีไก่แพงกว่าห้าหมู
เออก็ยากละ
กินแต่เมี่ยง บ้านเรานะ
อืมเขาชอบแบบนี้ไงอร่อย
ใช่ กินแต่เมี่ยง
ปูไปแล้ว
กินผักอร่อย
ปูอิ่มแล้ว
ปูจอดนะ
อืม
ปูจอด
ก็ไปเบิ่งในคลิปอันกินแกงกับไม้นะเพื่อนน่ะกินแซ่บกับหมู
แนวมันสิได้เงินได้ได้หรือบ่โทรศัพท์นะหึเดี๋ยวไปยัง
อ่าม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 าพากให้ย่าฟังหน่อยเร็วย่ากินอะไรนี่เร็วน้องกินไหมคะ
มาเร็วเร็ว
กินข้าวต้ม
อีพวกจะกินอะไร
จะกิน
ย่ากินตูดมันดีกว่าเนาะให้ย่ากินตูดมัน
อ้าตูดมันทำไมอ่ะ
อืมน้องพวกกินตีนมันไปแล้วย่าจะกินตูดไก่
หน่วยตีนมันเด๋
ไอ้อ้วนโฟก
โป๊กอย่าบัง
โคกอย่าบังสิ
อืมโฟกเป็นลูกใคร
อืม
เป็นลูกพ่อโยกับยาย
พ่อโยกับอะไร
กับแม่
พ่อโยกับแม่
แม่อะไร
ฝากฝาก
อ่า
กับแม่
อืม
อืม
สั่งอืม
พี่จีว่าเป็นสายลุงให้ดู
มึงเป็นลูกใคร
ลูก
ลูก
แป๊บเดียว
ใคร
ตัดแล้ว
แป๊บ
ตัดแล้ว
ลูกใครนี่ลูกใคร
หกนาทีตัดเอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เลิกกับย่านั่น
หลานใคร
แป๊บเดียวนี่
พอดีหกนาที
ฮะ
แป๊บเดียว
ไอ้ยัง